สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ วันนี้เรา พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับมาพักผ่อนที่นี่ พี่ชายกับน้องสาวเขา
น้องกลัว
น้องกลัว พี่ชายเลยแบกไปนู่นนะครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆเดินข้ามไป ชมบรรยากาศของ
ไปดูไปดู ไปดูฝั่งนู้นโชว์
ฝั่งนู้นนะครับ พี่โชกับเจ้าคุณเจ้านายยังไม่เคยไปนะครับพ่อกับแม่ก็ไปตั้งแต่ สองสามปีที่แล้ว
ตั้งแต่โชกุนมาน้องนายยังไม่เกิดน้องดาวยังไม่เกิดเลย
เดี๋ยวไป เล็กๆนู่นครับ ใช่ครับ ไปไหม
ไป
มาเลยค่ะใครจะเป็นคนนำทาง
พี่โชแน่เลย
โอ้ข้างหน้ามีสะพานด้วยจะต้องเป็น
พี่โชกุน
เดี๋ยวคุณเป็นคนนำทางนะครับ
น้องนายจะไปได้ปะเนี่ย
นำทาง
พี่ไม่ได้ขี่ขี่หลังพวกนี้
ไปเลยลูก
ไปเลย
หนูไปได้อยู่
นี่เดี๋ยวคุณไปได้
มาหามีอุ้ม
อุ๊ย
เจ้าคุณ โอ้เราเจอรอยรอยอะไรนี่ลูกรอยกวาง
แม่จะอุ้มไม่ยอม
นี่ทุกคนดูความสามารถของน้องเจ้านาย
โตขึ้นต้องเป็นนักกีฬายิมนาสติกแน่
นายสู้ไหม
ชู้แล้วบอกพ่อ
สู้ไหม
ชู้ค่ะ
สู้ค่ะ
อ๋อ
สู้ไหม
ชู้ดูดิ
สู้สู้ค่ะ
แถวนี้เต็มเลยแสดงว่านกต้องอยู่บนนี้
นี่ ไม่รู้ค่ะ นี่พอเราเข้ามาในป่าแล้วเราก็
มีรังนกอยู่ เต็มเสื้อผ้า
ไม่ได้ ไปเลยจุ๊บ
แม่ขอนำทาง
ฉันตัวขี่ขี่อย่างนี้ไหม
ขึ้นไปเลยค่ะน้องนายขึ้นอึ๊บ แม่จับน้องนายนะ เราไปดูข้างหน้ากันนะครับว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรกันเราเราไปก่อนเลยเดี๋ยวไปรอแม่ข้างบน เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหรอเมื่อกี้เดินมาแค่นั้นก็เหนื่อยแล้วคะ
ใช่
เหนื่อยมากเลยเหรอ
เหนื่อยมากจนขาแน่นเลยอ่ะ ไม่ไม่ขี่หลังพี่หนูไม่ยังไงค่ะ
อ่ะเจ้านายเจ้านายเดินข้างหน้า อ่ะเดินเดินเดิน จ๋าไปทางไหนชี้ก่อน อ๋อไป ไปไหนอีกลูก
ไปนู่น
นู่นเหรอ
อันนี้เราก็ใช้นัก Natta Story นะคะ
เจ้าคุณพามาเที่ยวไหนคะ
พาพามาเที่ยวที่ ที่การเก่งค่ะแต่แต่ว่าหนูมีรถบ้านด้วยนะคะ จะตาม แม่ ทำ
อืมคิด ออกแล้ว
ทำไหม
อืม อืม
ทำมือด้วยทำมือด้วย
อืม
คิดออกแล้ว
ไอ้ไอ้เราเราจะจะเราเราอ่ะแม่ พ่อกับแม่ พาสำรวจป่าค่ะ
เจออะไรบ้างเจอสัตว์ยังวันนี้ ยัง
ตัวสัตว์แล้วค่ะ
แล้วก็ขี้ตัดด้วย
<laughs> เจอขี้สัตว์ไป
เมื่อเช้าได้ยินเสียงอะไรเจ้า
ปะ
เสียงอะไรร้องชะนีเหรอ
ช้าอะไร จะนีร้องแบบไหน
ไม่ใช่มันเรียกหาพ่อเหรอ เปาะเปาะเปาะอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนเจ้าเลยเสียงเหมือนเจ้าเวลาเจ้า
เมื่อเช้าเราเราได้ยินเสียงชะนีร้องด้วย
มันยกมือขึ้นมาอ่ะ
ไหนนาย เจ้านายเมื่อเช้าเสียงชะนีร้องไงลูกเปาะเปาะเปาะเหรอ
บรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับทุกคน
เย็นทั้งวันเลย
เย็นทั้งวันน่าจะประมาณยี่สิบ องศาได้ครับ มาดูเด็กๆบ้านนี้เล่นน้ำกันนะครับวันนี้เขามีเพื่อนมาด้วย เจ้านาย เจ้านายจ๋า ทำอะไรคะ
ตาม
เล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำ
อุ้ย
โอ้ยเล่นน้ำ <laughs> อ้าว เล่นน้ำ สนุกไหมคะ นุก นี่มาดูพี่เจ้า
เอาหัวเรามันนี่
เอาห่วงยางมานี่เหรอคะ ไปเลยมาดู เจ้าเล่นนะครับ
มานั่งลงดิ
ว่าได้แรงไกลแบบนี้เหรอ
มาดูกับข้าวมื้อเย็นเรานะครับตอนนี้เด็กๆก็เล่นน้ำกัน เสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำกันทุกคนแล้วนะครับ เมนูตอนเย็นเรา มี นี่เลยหมูย่าง แล้วก็ สุกี้หมูนะครับ
นี่
มาดูพี่โชว์รีวิวการกินให้ดู โอ
อืม้
นี่
จิ้มแบบน้ำจิ้มเจียว
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว เป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ <laughs> นี่นี่เขาต้องกินแบบนี้ นี่อร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> พี่โชว์กินผักเก่งมากนะครับมาดูเจ้านายกัน ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะนี่เจ้านี้ก็ชอบกินนะครับ นางกินหมูย่างกับ เส้นมาม่า ว้าว ถ้าเรื่องกินต้องยกให้บ้านนี้เลยนะครับทุกคน อร่อยไหมคะ เยี่ยมก่อนทำเยี่ยมก่อนเยี่ยม เยี่ยมมาก
มาน้องจางของ
มาดูน้องเจ้ากันนะครับ เจ้ากิน ไส้กรอก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ตอนนี้เด็กๆกินข้าวนะครับหลังจากที่อาบน้ำแล้วก็หลังจากที่เล่นน้ำ เล่นน้ำเสร็จก็มาอาบน้ำแล้วก็ทานข้าวเย็นกัน นี่เราก็กินง่ายๆกันนะครับเด็กๆก็ ชอบมาก
ลืมถ่ายส้มตำให้ดูตอนที่
มีส้มตำด้วยนะครับ
อร่อยมากเลย
มาที่เขาใหญ่ก็จะมีบริการ เสียบปลั๊กไฟตรงนั้นนะครับ ก็ ช่วงเช้าเขาจะเปิดให้บริการหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับช่วงเย็นก็ห้าโมงถึง ประมาณสามทุ่ม เป็นระบบ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนห้องน้ำ จุดที่ผมจอดอยู่นะครับใกล้กับลานจอดรถก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ด้านหลังนู่น นะครับ ก็ เยอะนะครับไม่ถือว่า <laughs> น้อยนะครับสะดวกสบายพอสมควร ที่เราจอดก็เป็นจุดนี้เลย อุณหภูมิเมื่อคืนก็ประมาณสิบหกองศาถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศานะครับ ตอนนี้เราขอทานข้าวกันก่อนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศช่วงเย็น เด็กๆจะ ทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ
บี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  บี บีบีบี บี ดันดันเลย เหยียบไม่ใช่เสื้อ
ช่วงเย็นเด็กๆเล่นของเล่นกันนะครับ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นของเล่นเลยค่ะ
น้องนาย
ที่สกุตเตอร์
น้องนายเล่นอะไรคะ
เก่ง
เล่นนี้
ยังสกุตเดินดีกว่า
กิจกรรมช่วงเย็นก็เล่นของเล่นกัน
หนูหนูเล่นน้ำสนุกมากเลย
หรอ เล่นน้ำสนุกมากเลยเหรอมีเพื่อนนะวันนี้วันนี้เจอเพื่อน ตอนตอนเย็นเล่นกับใครอ่ะเล่นกับพี่โชว์หรือเล่นกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อน
สนุกไหมอ่ะ
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยเหรอว้าว มันเยี่ยมเลยใช่ไหม
นี่เอาพ่อจ๋าอันนี้สลับเป็นนิ้วได้ด้วยนะ
เหรอ
ใช่นี่ไง
โอ้ทำเป็นนิ้วได้เหรออ๋อน้องเจ้านายเจ้านายมาดูพี่เจ้าคุณมีสองนิ้วอ่ะมีสองนิ้วอ่ะ <laughs> โอ้มีสองนิ้วได้ไงอ่ะ
ก็หนูใส่
อ๋อ
ก็ก็มันจะไม่มีราง
เหรอคะ
มันไม่มันไม่มีรางใส่อันนี้มันมันก็มันก็ยิงยิง มันมัน แบบนี้
อ๋อ
มันก็มีก้อนหินมันก็มีมันก็มันมันก็มีที่ที่อานับผม
เหรอคะ ง่วงยังคะ
ยังเลยค่ะ
โอเคนะคะช่วง ช่วงเย็นเด็กๆก็เล่นของเล่นกันแบบนี้ครับ
แกดูไว้ ตาตา
บรรยากาศช่วงเช้านะครับ
พ่อจ๋าเอาหมูอีกค่ะ
อากาศหนาวมาก เช้าอะไรนะคะ
เอาหมู
หมูเหรอ เมนูวันนี้ก็กินง่ายๆกันเลยครับ ข้าวต้มกับผัดผัก อร่อยไหมคะ น้องนาย อร่อยไหมคะ พี่โชตั้งใจกินใหญ่เลย ด้านนู้นก็เป็น จุดกางเต็นท์นะครับ ที่จะเนินขึ้นไปนิดนึง นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยเดินทางกลับกัน
พ่อไปไหนมา
ก็จะไปถ่ายวิดีโอมาค่ะ
ไม่สวยเลยอ่ะ พี่ชอบกินแบบดูดีมาก
อร่อยไหมชอ กินผักด้วย ผักจะได้มีประโยชน์
อร่อยมาก